มันน่าอยากได้50,000ไปผ่าตัดแล้วแกมั่นใจแล้วเหรอว่าแก จะหายอะ
แต่ว่าถ้าผ่าตัดครั้งนี้ ฉันจะหายดีกลับมาเดินได้อีกครั้ง ก็ไม่ต้องเสียค่ายาค่าไปหาหมอไง
เมียเก่าตกกระป๋องอย่างแกเนี่ย5 บาทยังมากเกินไปด้วยซ้ำ เอาไปแค่200พอ
แต่ว่าเงินนั่นน่ะ พี่โจฝากไว้ให้ฉันเอาไปผ่าตัดนะ
แต่ตอนนี้พี่โจ ต้องเบิกเงินจากฉัน รวมถึงแกด้วยแล้วตอนนี้แกก็ไม่มีสิทธิ์ถอน เพราะฉะนั้น รอรับเศษเงินที่ฉันเจียดให้นั่นแหละเข้าใจไหม
แค่200ค่ายายังไม่พอเลย ฉันขอสัก1,000นะ
ไม่ได้ที่ตอนนี้แกมีที่ซุกหัวนอนก็เพราะว่าพี่โจขอไว้ ส่วนเรื่องขาพิการของแกเนี่ย ไม่ต้องเสลยอยากจะไปหาหมอหรอกนะ อยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
จ๋าไม่นะจ๋า แย่งสามีฉันยังไม่พอ ยังมาแย่งเงินของฉัน แล้วความหวังที่ฉันจะกลับมาเดินได้อีกเหรอ
โถแม่ หนูจะช่วยแม่เองนะ
เป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่า อยู่ในซองจ๋าแล้วเหรอ ก็ไม่มีใครนี่ สงสัย โชคจะเข้าข้างเรา
อีหวาน แกเอาเงินฉันไปใช่ไหมฮะ
เงินอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่องนะ
แกจะไม่รู้เรื่องได้ยังไงถ้าแกไม่ได้เอาไปแล้วหมาที่ไหนมันจะเอาไปมีแต่แกคนเดียวเท่านั้นแหละที่รู้ว่าเงินเนี่ยมันซ่อนในแตงโมนี่ เงินฉันคืนมานะฮะแกเอาเงินฉันไปไว้ไหนฮะอีหวาน
จ๋า
นี่ไงจับได้คาหนังคาเขาแบบเนี้ยนี่คือตอแหลกเหรอว่าไม่เอาไป
แต่เงินเนี้ยมันเป็นของฉันอยู่แล้วนะ เธอต่างหากล่ะที่เป็นคนคิดจะขโมยก่อน
นี่แกกล้าปากดีกับฉันเหรอคะ ได้
จะทำอะไรอ่ะ
หยุดนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่แน่นี่แน่ไอ้คนนิสัยไม่ดีชอบแกล้งแม่
จ๋า หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าทำแบบนี้เลยจ๋าเลอะหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้น จ๋า หวาน หวานทำอะไรอ่ะ
พี่โจ หนูไม่ได้ทำอะไรนะ
พี่โจคะ หวานเขาขโมยเงินหนูค่ะพอหนูจับได้ เขาก็เอาแตงโมเนี่ยยีใส่ปากหนูแบบนี้ค่ะดูสิคะเลอะเทอะไปหมดเลยอะ
ไม่จริงนะพี่โจหนูไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคะ
หวาน จ๋าเขาอุตส่าห์มาดูแลพี่เรื่องเงิน เรื่องบ้าน ไหนจะเรื่องดูแลหวานอีกเนี่ย วันๆมานั่งกินนอนกินสบายๆนี่หวานยังไม่พออีกเหรอหวานยังสร้างปัญหาอีกเหรอหวาน
โจ หนูไม่ได้ทำจริงนะคะ
พี่โจคะหวานเขาบอกว่าเขาอิจฉาหนูค่ะที่พี่โจให้หนูดูแลเรื่องเงินน่ะเขาก็เลย ทำกับหนูแบบนี้
น้าจ๋าโกหกน้าจ๋าต่างหากที่ชอบแกล้งแม่ แถมยังขโมยเงินแม่ไปอีก
ไอ้เงินนี้ใช่ไหมที่มันเป็นปัญหา ได้ งั้นหวานก็ไม่ต้องเอาสักบาท
พี่โจ แต่ว่าเงินนั่นอะ พี่ให้หนูแล้วนะ หนูจะต้องเอาไปผ่าตัดนะพี่โจ หนูขอร้องละ ถือว่าสงสารหนูเถอะนะ
ไม่ พี่จะพาจ๋าไปล้างหน้าล้างตา ไปกันเถอะจ๋า
ค่ะพี่โจ
พี่โจ พี่โจ พี่โจ
แม่ แม่ไม่ต้องร้องแล้วนะ แม่ต้องได้ผ่าตัดแน่ๆ หนูสัญญา
จ๋าพี่คิดจะทำอะไรอ่ะ
แกอยากได้เงินไปผ่าตัดขาไม่ใช่หรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แกก็คลานจากรถเข็นมาหยิบไปสิ สภาพของแกตอนนี้เนี่ย มันน่าสมเพชมากเลยอะ อะไรอะ แล้วมันมาจากไหนเนี่ย ข้าไม่ได้ของแก รีบเก็บเงินแล้วจะไปผ่าตัดที่ไหนก็เชิญเลย
จริงเหรอ จ๋าให้เงินฉันเอาไปผ่าตัดจริงเหรอ
ฉันให้โอกาสแกแล้ว แล้วก็ให้ครั้งเดียวด้วย หวังว่า จะไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีกละ
แม่คะ แม่ไม่ต้องเก็บแล้วค่ะน้าจ๋าเขาหลอกแม่ เขาไม่ได้ให้แม่จริงๆค่ะน้าจ๋าเขาไม่ได้หวังดี
จัดการได้เลยนะ แล้วก็เอาเงินกลับมาให้ฉันด้วย ฉันต้องเป็นเมียของพี่โจ คนเดียวเท่านั้น
อะไรอ่ะ ไม่อยู่แล้ว
ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว
นี่ก็หลายเดือนแล้วนะ ที่หวานหายตัวไป
ใช่ มันหายตัวไปเฉยๆ แล้วมันก็เอาเงินไปด้วย จะพูดถึงมันทำไม
ฉันดีใจนะที่ยังคิดถึงฉันอยู่
อีหวาน นี่แกยังไม่ตายเหรอ
ตกใจเหรอ ฉันรอวันนี้มานาน รอวันที่ฉัน พร้อมจะสู้คนช่วยแบบแก
หวานนี่หวานเดินได้แล้วเหรอ หวาน หวานหายไปไหนมา รู้ไหมว่าพี่เป็นห่วงหวานมากนะ
เป็นห่วงเหรอ ฉันคิดว่าพี่จะดีใจซะอีก ที่จะได้มรดกจากเมียตีทะเบียนอย่างฉันอะ
หมายความว่าไงอะ ไหนพี่บอกว่าพี่อยากกับมันแล้วไง พี่โกหกหนูเหรอ
ไอ้นางโง่ ที่ผ่านมาไอ้พี่โจมไม่เคยหย่ากับฉัน มันเอาทะเบียนสมรสปลอมไปหลอกให้แกตายใจ เนี่ย ที่ผ่านมา แกกินน้ำใต้ศอกของฉันมาตลอด
ไม่จริงอะ นี่แกหลอกฉันเหรอฮะไอ้ผัวชั่วไอ้เด็ก
โอ๊ยจ๋าพี่เจ็บนะ แค่กระดาษใบเดียวจ๋าจะได้ทั้งหนาวะ
ก็ฉันอยากเป็นแค่เมียของแก ไม่ได้อยากเป็นเมียน้อยหรือเมียหลวงแกเข้าใจไหม
ฉันก็เหมือนกัน ที่ฉันยอมให้แกโขกสับก็เพื่อเงินของไอ้โจที่มันให้แกเป็นคนจัดการแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วฉันหายดีแล้ว ฉันกลับมาทวงสิทธิ์ของฉันคืนด้วยการฟ้องหย่า
ไม่นะหวานหวาน พี่สำนึกผิดแล้ว พี่เพิ่งรู้ว่าพี่ขาดหวานไม่ได้หวานอย่าเลิกกับพี่เลยนะหวาน
ไอ้คนแรก นี่ แกจะเขียนฉันทิ้งเลยเหรอฮะฮะ
อย่าคิดนะว่าจะหนีรอดอะ เตรียมหมดอนาคตได้เลยนะทั้งสองคน
หวาน นะหวาน
แกคนเดียวเลยอ่ะแกทำให้ฉันตายได้อ่ะไอ้พี่โต
โอ๊ยจ๋าอะไรวะนี่
แกทำให้ฉันเป็นเมียน้อยไอ้ชั่วแกโกหกฉันได้ยังไงฮะ
หวานเฮ้ย จ๋า หยุดได้ไหม หยุดเงียบๆจ๋า
ไอ้ลูก แม่กลับมาเดินได้เหมือนเดิมแล้วนะ แม่ฟ้องหย่าพ่อ แล้วแม่ก็ชนะ แม่ได้ของแม่กลับคืนมาหมดแล้ว ขอบคุณนะลูก ที่คอยอยู่เคียงข้างแม่ตลอดเลย
นี่ แม่รู้แล้วเหรอคะ ว่า หนูคอยช่วยเหลือแม่มาโดยตลอด
รู้สิ แม่สัมผัสได้ ทุกที่ ทุกเวลาเลยนะลูก ดวงใจของแม่
ลูกแม่ เงินอะไรอ่ะ ขอบคุณนะลูก
แม่อยากกอดหนูมาตลอดเลยลูก แม่คิดถึงลูกมากเลย
หนูก็คิดถึงแม่ค่ะ
ไม่อยากเห็นแก่ตัว อยากให้ลูกมาอยู่ข้างๆแม่แบบนี้ตลอดไป แต่แม่ก็รู้ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ หนูคงต้องกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
หนูก็อยากอยู่กับแม่ไปตลอดนะคะ แต่ตอนนี้ แม่หลุดพ้นจากพ่อ แล้วก็น่าจะได้แล้ว หนูว่า มันถึงเวลาของหนูแล้วค่ะ
ไอ้ลูก ไอ้ ไปเถอะลูก หลับให้สบายนะ ไม่ต้องห่วงอะไรแม่อีก ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะ แม่รักหนูนะลูก